ชื่ออ้อมค่ะ
คุณอ้อมนะคะ คุณอ้อมขาช่วยไขข้อข้องใจให้ลินหน่อยสิคะว่าตกลงโคมไฟหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านกันแน่คะ
ก็ที่นี่จะขายเป็นโคมไฟแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ซึ่งเฟอร์นิเจอร์มันก็จะเป็นไฟด้วย
ค่ะ อ๋อที่เราเห็นตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นเก้าอี้นะคะหรือว่าจะเป็นโต๊ะเนี่ยนะคะหลากหลายอย่างเนี่ยก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีแฝงมีไฟอยู่ด้านใน
ใช่ค่ะ
เขามีความพิเศษยังไงบ้างคะ
สามารถจะมีรีโมทควบคุมได้คือสามารถปรับว่าจะแสงไหนสีไหนชอบตามความเร็วความชอบได้เลยค่ะ
เป็นรีโมทไร้สายด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ทำจากวัสดุอะไรคะ
โพลีเอสเตอร์ค่ะ
อ๋อโพลีเอสเตอร์ก็คือเป็นพลาสติกเนื้อหนานะคะ
อันนี้ไว้ outdoor ได้นะคะทนแดดทนฝนค่ะแต่จะไม่ทนกับความร้อน
เรื่องนี้ความร้อนแบบไหนที่เขาจะทนไม่ได้
เช่นหม้อสุกี้หรือว่าเตาบาร์บีคิวอะไรที่มันร้อนๆนะพวก
นะพวกแบบเวลา grill มาแล้วก็มาวางอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คนที่สนใจที่นิยมซื้อไปเนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มคนประเภทไหนคะ
ก็ จะมีบางคนที่เอาไปตกแต่งบ้านตัวเองแต่กับบางคนที่จะไปเสริมความสวยงามให้กับรีสอร์ทหรือว่าคอนโดที่มันดูทันสมัยนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ อ๋อโอ้อันนี้นึกออกแล้วสมมติถ้าตอนเย็นๆเราออกไป chill out นอกบ้านใช่ไหมไปนั่งกินนั่งดื่มดินเนอร์เบาๆถ้ามีแบบเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ก็อาจจะเพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารเพิ่มบรรยากาศในการดินเนอร์ได้ค่ะแล้วฟังก์ชันการใช้งานของเขาเขามีกี่สีคะ
ใช่ มีทั้งหมด12สีค่ะ
อ๋อนี่ไงเขาจะช้าๆเปลี่ยนอารมณ์เลยเห็นตามอลินไหมคุณผู้ชมคะแต่ถ้าอลินอยากจะอารมณ์คึกคักขึ้นมาหน่อยปึ๊บ นี่เขาเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยแป๊บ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 ตามเลยผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะติดต่อสอบถามหรืออยากจะมาที่นี่คะ
ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 02 นะคะ 102 2108 โชว์รูมจะอยู่ที่ CDC อาคาร C ค่ะ
ค่ะก็มานี่ได้เลยนะคะอาคาร C นะคะก็มาเจอกับคุณอ้อมที่นี่นะคะพร้อมให้ข้อมูลดีๆแบบนี้แหละค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมด้วยที่มาแนะนำนะคะเฟอร์นิเจอร์ดีๆคุณลินจะได้เอาไปแต่งบ้านไอรินบ้างขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะถ้ามองหาโคมไฟดีๆมาที่อาร์ทิมิสแห่งนี้สิคะ CDC หาไม่ยากเลยนะคะตึก C ชั้น 1 ค่ะ ช่วงดร.ซีเมนต์ตอบ108ปัญหาบ้านนำเสนอโดยปูนอินซีปูนดีได้ดั่งใจ และก็มาถึงช่วงนี้ค่ะช่วงดร.ซีเมนต์ตอบ108ปัญหาบ้านค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะถามเข้ามาว่าต้องการเทคอนกรีตที่พื้นที่ชั้น 3 ต้องใช้คอนกรีตปั๊มที่มีคุณลักษณะอย่างไรคะดร.ซีเมนต์
สำหรับการเทคอนกรีตปั๊มนะครับ เราต้องใช้คอนกรีตที่เราออกแบบมาเฉพาะปั๊มโดยเฉพาะ ซึ่งคุณลักษณะในการใช้คอนกรีตปั๊มหรือการออกแบบนะครับ ต้องมีค่ายุบตัวที่มากกว่า 10 เซนติเมตรขึ้นไป เนื่องจากถ้ามีค่ายุบตัวน้อยกว่า 10 เซนติเมตรจะทำให้คอนกรีตค่อนข้างจะแข็งนะครับ ไม่สามารถสูบขึ้นไปสู่ชั้นบนได้ ซึ่งบางกรณีช่างอาจจะเติมน้ำที่หน้างานทำให้คอนกรีตเสียคุณภาพ หรือถ้าเติมมากเกินไปอาจจะให้คอนกรีตนั้นไม่สามารถใช้งานได้เลย การออกแบบที่ดีควรจะมี ค่ายุบตัวที่มากกว่า 10 เซนติเมตรขึ้นไป เพื่อให้คอนกรีตสามารถสูบส่งขึ้นไปได้ครับผม
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับ Living at Home และปูนอินซีโดยถามคำถามเกี่ยวกับบ้านของคุณนะคะ แล้วส่งมาได้ที่ www.livingathomethailand.com ค่ะ ทุกคำถามนะคะ เราจะตอบคุณนะคะ แล้วก็ทยอยออกอากาศนะคะ และที่สำคัญค่ะคุณยังได้นะคะ ของขวัญจากปูนอินซีส่งฟรีถึงบ้านคุณอีกด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากดูรายการของเราย้อนหลังได้ 2 ช่องทางค่ะ ทาง YouTube และก็ทาง Facebook นะคะ search ไปเลย Living at Home Thailand ค่ะ เจอเอลินอย่างแน่นอนนะคะ บางคนบอกว่า โอ้โห วันนั้นไม่ได้ดูพลาดไปนะคะ ไม่เป็นไร ดูย้อนหลังได้ตามที่เอลินบอกนี่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ คอนบูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย และที่ขาดไม่ได้นะคะ สถานที่สวยๆ แห่งนี้ค่ะ ที่ชิครีพับบิกค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมทำความดีถวายพ่อหลวงของเรากันนะคะเอาละค่ะ และมาเจอกับเอลินได้นะคะ ทุกวันเสาร์บ่ายโมงครึ่งช่องเดิมแบบนี้แหละค่ะ เปิดมาเจอเอลินอัปเดตเทรนด์แฟชั่นนะคะ หรือว่าจะพาไปบุกบ้านใครต้องติดตามค่ะกับ Living at Home Home and Lifestyle TV ที่คุณชื่นชอบ วันนี้เอลินเอมิดาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ